สวัสดีครับ สวัสดีนานาครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เขามารับชมครับ มื้อนี้บ่ได้มาหาปลาคอครับ อำลาปลาคอ มื้อนี้ลงเขื่อนครับ ลงเขื่อนหาปลากระสูบครับ มื้อนี้มากับทีมงาน 4-5 คนครับ มันสิได้บ่มื้อนี้ ผลงานปลากระสูบเฮาสิมีให้นานาได้เบิ่งบ่ครับ รอชมรอติดตามครับ เป็นกำลังใจกันยาวๆครับ ไปครับลุยกันเลยครับ มาแล้วแต้มแรกครับ ใส่งามๆครับ โอ้ใส่ กระจิ่งเที่ยงเลยครับ กินรัวกันเตยครับ สุดยอด ตามตัวต่อไปครับ มาแล้วมาแล้ว
ใส่อยู่บ่ ได้ ให้ใส่อยู่บ่
มาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ ไม้สอง ใส่งามๆเลย กินรั่วบัตเตอร์ครับ เลย เต็มกล่องเลยปะจัก นะครับถ้าเบิ่งตัวต่อไปครับ ใส่งามงาม ลุยต่อครับลุยต่อจู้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  <laughs> สองแต้มเบาๆนี่
เจ้าของมันเกิดอยู่นี่
เปิดเบรกอีกเปิดเบรกอีก
เปิดเบรก
สูงก็มันแห้งหลายมันจะดูด
มันขึ้นสวบเมื่อกี้
จะสูงมันแห้งหลายปล่อยมันไปในตี้ ล้างไว้ล้างไว้
อย่าเหยียบเบ็ดเลย
ย่างขึ้นโคกรถย่างขึ้นโคกรถ ย่างเลยย่างเลย บางนี้ไปสาวหาสายเขาอยู่เขาย่างขึ้นโคกเลย ย่างขึ้นโคกเลย โอ้ ใส่นี่ครับ ทีมเพื่อนๆครับ
โอ้ย
สั่น
โทฟรีครับ
สั่นสั่น
แย่งปลากูแย่ง
โทฟรีครับดอกนี่
สั่น
ครับถือเอาถือเอา
มันใส่โล่ครับตัวนี้
เดี๋ยว เอาแน่สู้แน่
สั่นเลย
บอกเปิดเบรกเบา
เจอของไงครับโอ้โหใส่โล่แน่นอนครับดอกนี่ไงกูหนาคนอีก
ปลาเฮาขึ้นมาเมื่อกี้ครับ
โลสาม
ใช่ละ โล3 ขีด สวย น้องเฮาไปร้อยมาอีกแล้วครับ สายใส่ว่ามันอ่อนบ่ได้ได้เลยวันนี้
จังสีเขากระนับซี่ครับ
ยกขึ้นอีกแน่บ่เห็น เออโอ้ปลาพ่วงครับปลาพ่วง <laughs> ปลาพ่วงเขื่อน
สุดยอดอ่ะ
ที่อ่อน
ได้ปิ้งครับได้ปิ้งแก้ว
อยากสิว้าว
แก้วอยู่บ่ล่ะ
แก้วเกา สุดยอดครับติดตามตอนต่อไป
นี่ มาแล้วอีกแต้มหนึ่งครับ รอบบายๆท่านได้กินข้าวกำลังจะกินข้าวครับ ไปครับลุยกันยาวๆครับ ใส่สวย เนี่ย ปิ้งปลาครับปิ้งปลา กินข้าวปลาน้ำกันครับ กินข้าวเขื่อนนะเนาะ เคี่ยวเคี่ยว รับประทานได้หมายหอดรถ <laughs> เสร็จแล้วครับสุดยอดสุดยอด ปลาเผาเฮา โดนๆในมาเถื่อครับ เอาให้มันสุด ไปครับลุ้นกันยาวๆครับ
มาสาดมาหา
โอ้ยเอาละฮะท่านผู้ชม
มาช้ากูกินก่อนนะ
ดูจิฮะ
อะไรไทยวะ โอ้มีได้อีก
นี่ เอาขากล่องกูมาหน่อย
ใช่
แดง
สุดยอดเลย
กูมานั่งกินพี่
วางนั่งนี่ฮะ
โอ้ย
คุณสีเขา
เจ็ดคือวุ้ยมองนั่งอยู่บ่
ปลาไม่จะรุ่นเดียวกันเบิดเลย
กินเอาสิ ยังแซ่บขึ้นไม่ได้ที่ติ กินข้าวแล้วครับ ไปครับที่ได้แต่มีบ่ รอส้มครับ
อ้าปากสิดู
โอ้ได้คีบเลย อีหยังเย็นนี่คีบดิล่ะ
หยิบก็ได้ เสร็จไปอีกแล้วครับ ใสสวยๆครับดอกนี้กิน เหลื่อมครับกินเหลื่อม ภาษากลางเขาเอิ่นอีหยังแบบบ่ฮู้แหละกินเนื้อตัวนี้ครับ น้ำมากๆนี่ละ จัดไปอีกแล้วครับหนึ่งหมูแดงก้อยครับ ที่บ้านโขงเข้มหมูแดง เจอกัน
กลับบ้านครับกลับบ้าน คลิปนี้ โอ้ผลงานสุดยอดครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยมีเบิร์ดสุดใส่เลย
ลูกปลาหลานปลาพันปลามีเบิดครับ
นี่ก็พอกับแม่พี่ไว้กลับบ้านครับกลับบ้านให้เบิ่งบรรยากาศข้างทางครับ พัทยาน้อยครับพัทยาน้อย บรรยากาศสองข้างฝั่งครับ ข้างทางเขื่อนสิรินธรของเฮาครับ สิ่งเดียวเอ้ยโซเฟอร์ฮะ
หยังเห็นถ่ายรูปปลาก็อยากเบิ่งนำแน่เดี๋ยวนี้
นี่ครับผลงานปลาเฮา โอ้สุดยอดครับ มีใส่โลใส่5ขีด4ขีด
3 ขีด2ขีด
ขีด อันบ่พอขีดก็มี นี่ตัวนี้บ่พอขีดก็มีเด้อครับ
2 โตขีดก็มี3 โตพี่จัก
บ่มีหยังไง
เอ้ย ได้ยินบ่ ได้ยินอยู่ดอก
อ่ะ
ผลงานของเราอันนี้แหละครับ
ที่เห็นเนี่ยครับตัวเล็กๆน้อยๆก็เอาเบิดครับเอามากินครับ
มื้อนี้ <laughs>
บ่สร้างภาพครับมื้อนี้บ่สร้างภาพบ่ปล่อยครับ
มีใส่งามใส่ตัวหนึ่งครับ เอาครับทีมหน้าสิไปทางไหนสิ ฝากนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทีมงานคุณภาพโขงเข้ม ฟิชชิ่งนี่กับจอมยุทธฟิชชิ่งนะครับ มื้อนี้เมนูเฮาก็สิมีก้อยปลาครับ
เดี๋ยวถามเบิ่งตอนแรกครับถ้าไปขันแดงแรง
ยอดไปเลย
ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับได้ยินเสียงหลดร้ายเนาะ
สวัสดีครับ
กินบ่ได้ก็ซื้อเอาตั้งมาได้ตลาดมะขามเปียกนี่ใช่ครับมะขามเปียกโอ้ดับไฟไปด้วยนี่ละสุดยอด
เอ้า ให้ Happy Birthday
Happy birthday to you
เฮ้ย ทำอะไรกัน ครับพักครับ ใบ เนี่ยก่อน
มีแต่เกลือ IOD
ใบของมะเหี่ยวผ่านครับเคยกินมา กับก้อยปลาของแท้นี่สูตรเด็ดเลย
โอ้
กับใบแบบเอียงบนนี่ โมโหคือกัน
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังก็
มันประกอบน้ำได้
บ่แม่นอันเขาเอิ้น
บอ ใบ
บักสัง
บ่แม่ ทั้งช่องว่าป่า
เกิดมาอิหยังวะ
จัก ไปบอกอยู่มาหันลงซื้อล่ะ
กว่าสิแล้วกว่าสิได้กินจนค่ำจนมืด
ท้าครับท้า
ท่าไพ่
เมียมึงเลย
<laughs> โอ้ใหญ่หัวเลยเว้ยเจ็บแอว